ใต้ต้นไม้ คืนใดฟ้าใส ออก15 ค่ำเดือนเพ็ญ15 ค่ำ แล้วก็นั่งอยู่ใต้เงาดำของต้นโพ อันนี้ก็คือเอา อะไรล่ะเอาพฤติกรรมของเจ้าชายสิทธัตถะมาเขียน ของ
มันก็เป็นคำสอน
ก็ มันภาษาของกวีนิพนธ์มันเป็นภาษาของจิตวิญญาณ นะผมยังคิดว่าถ้าจะอ่านให้ไพเราะที่สุดต้องอยู่เงียบๆคนเดียวอ่าน เหมือนเวลาผมเขียนหนังสือผมก็อยู่เงียบๆแต่นี่ถ้าคนจะอ่านนะต้องเสียงดี นะผมมีคนอ่านแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ไม่มีปัญญาทำอย่างน้อยเล่มหนึ่งนี่มันต้องเป็นดีวีดีแผ่นหนึ่ง นะแล้วก็ต้องมีเพลงคลอสล้อซอซึง แก้เลี่ยนอะไรเงี้ยอ่านกันสลับคนละสี่หน้าสามหน้าไปเรื่อยๆ นะผู้ชายคนผู้หญิงคนอะไรเงี้ย แต่ก็ยังคิดยังฝันอยู่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะออกมา เพราะมันมี